การไปเอาชนะคะคานคนอื่น ด้วยโลกียะ ต้องมีวงเล็บตรงนี้ ด้วยโลกียะด้วยการ ชนะ ต้องการลาภชนะต้องการได้รับยศ ชนะต้องการได้รับการสรรเสริญเยินยอ ชนะไปแย่งสุขเขา นี่เป็นโลกีในยะมันซ้อนลึกไปอย่างนี้ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมโลกุตตรธรรมแล้ว ไม่ปฏิบัติไม่ไปเอาชนะใครในเชิงได้ลาภมากกว่าเขา ได้ยศสูงกว่าเขา แล้วก็ใช้ยศเป็นอำนาจเบ่งอะไรอะไร จนกระทั่งมีอภิสิทธิ์ยิ่งใหญ่ไม่รู้จบเลยในการที่จะจะอกุศล หรือทุจริตหรือชั่ว มันไม่มีที่สุดเลยมันหลงผิดอย่างนี้มันผิด นะ แม้แต่เราเป็นหลงสุขจะได้สุขมากกว่าเขา สุขเป็นโลกีโลกุตระไม่มีสุขไม่มีทุกข์ หรือลดสุขลดทุกข์ที่เป็นรสโลกียะนี่หมด จิตกลางๆไม่มีสุขไม่มีทุกข์ มีแต่ยินดีปรีดาอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใสไปธรรมดา มีอภิปโมตยังจิตตัง นะอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันจะซ้อนสลับซับซ้อนหมุนรอบเชิงซ้อนที่ลึกซึ้งนะ เพราะงั้นการปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงมีชั้นตอนหรือมีขั้นตอนที่ ซับซ้อนลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้งขึ้นไป แล้วจะมีชีวิตอยู่ในสังคม ไม่เป็นภัยไม่เป็นพิษ กับผู้ใด มีแต่เป็นคุณเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูล อยู่ในสังคม นะ นี่เป็นลักษณะของคุณธรรมที่สุดประเสริฐแล้ว นะ เราค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆอาตมาก็จะขยายความ ซึ่งพวกเราจะเข้าใจดีทางโลกก็ยังไม่ละเอียดโลกียะก็ยังหยาบคาย ก็พูดกันไม่รู้เรื่องเขาก็ยังแย่งชิงอะไรอะไรที่มันยิ่งไปทาง ต้องฆ่ากันแกล้งกันต้องแย่งชิงกันต้องเอาเปรียบเอารัดต้องชนะค้าคานกัน เพราะฉะนั้นคำว่าผู้แพ้ โดยที่มีจุด อาการที่ คนจะชนะก็ชนะไปสิ แต่เราเนี่ย เราไม่ชนะที่ได้เปรียบ เราไม่ได้ชนะที่จะได้มากกว่า เราไม่ชนะ ที่จะ ข่มเบ่งหรือมีอำนาจยิ่งใหญ่ไม่ เรา อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนรับใช้ เสียสละ เป็นผู้สร้างสรรค์ให้แก่ผู้อื่น ไม่ใช่เป็นผู้ที่ไป ได้ไปกอบไปโกยไป ขูดรีด ไป เอาเปรียบเอารัดกัน ไม่ใช่ นะ พูดภาษาไทยง่ายๆอธิบายขยายความเนี่ยฟังแล้วจะเข้าใจลึกซึ้งในความลึกซึ้งของความมาเป็นจริงของมนุษย์ มันก็ขอจบด้วยตรงที่ว่า ชาวอโศกเราเนี่ย ได้ปฏิบัติธรรมะโลกุตตรธรรมของพระเจ้า เข้าถึงโลกุตตรธรรมจริงๆจึงมาเป็นคนโลกุตระที่มีธรรมะที่ อยู่อย่าง สงบ นะแล้วอาตมาขึ้นต้นด้วยคำว่าอิสระ พวกคุณไม่ได้ถูกล่อลวงไม่ได้ถูกสร้างภาพ แต่คุณเห็นภาพเองรู้เองมาเอง มาเองนะที่อาตมาบอกว่าความอิสระนี่อาตมาพูดไม่รู้กี่ที เราไม่ได้ไป ล่อลวงเราไม่ได้ไปโปรปกันดาเราไม่ได้ไป แวดล้อมให้มาเอาแต่คุณใช้ปัญญาคุณตัดสินเองแต่ละคนมีอิสระเสรีภาพของส่วนตัว มาเอาอันนี้ หลายคนเข้าใจเข้าใจว่าดีแต่เอาไม่ได้ก็ต้องหลุดออกไป คนที่ได้ก็ได้อยู่นี่เพราะฉะนั้นมันจึงเป็น สิ่งที่ไม่แปลกปลอม มันก็เลยสนิทเนียนกันอย่างสวยงามอย่างนี้นะ อย่างที่เราพากันทำเนี่ยมันเป็นลำดับดีอยู่แล้ว มีลำดับสำคัญนะลำดับเนี่ย ถ้าไม่ เป็นลำดับมันจะวกวนมันจะซับซ้อนกลับไปกลับมาเสียเวลาหลายเที่ยว ถ้าเป็นลำดับดีมันจะเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวแล้วไปเรียบ ไม่สะดุดเลยมันสวยที่สุดนะก็ค่อยมาปฏิบัติแล้วก็ก็รู้ตัวเองไม่ง่ายหรอกแต่มันก็ทำมันเป็นแล้วมันได้แล้วเป็นแล้วมีแล้ว ได้ยินมาจากที่อื่นว่าการที่เราไปช่วยเหลือบุคคลใด ที่เขากำลังได้รับวิบากกรรม แล้วเจ้ากรรมนายเวรของเขา จะมาเล่นงานเราด้วยจริงหรือไม่คะ จริง นะในระดับหนึ่ง แต่ไม่จริงในอีกระดับหนึ่ง จริงในระดับหนึ่งก็คือ แต่ระดับที่เป็น คนที่มีความรู้ โลกุตระยังไม่ได้เลย มีแต่ความรู้ ยึดตัวตนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตนเช่น สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานมันเห็นแก่ตัว ใครไป แย่ง ที่อาตมาเคยอธิบายมาแล้วเช่นงูมันจะกินเขียด คุณก็แหมโอ้โห เห็นเป็นคนที่มีจิตวิญญาณมีธรรมะสูงนะ แม่ งูนี่มันรังแก เขียดได้ไง กินเขียด มันบาปนะ อันนี้ก็เคยยกตัวอย่างมาหลายทีแล้ว ก็จะไปตีงูตายเอาเขียดออกจากปาก งู นี่แหละมันเป็นการไปละลาบละล้วงวิบากกรรมของเขา ก็งูมันก็กินเขียดเป็นอาหารกินสัตว์น้อยสัตว์เล็กสัตว์ที่มันกินได้เป็นอาหารมันกินสัตว์นะงูมันสัตว์กินสัตว์ แล้วคุณก็จะไปแย่งอาหารมันออกจากปาก คุณก็ต้องไปหัดให้งูมากินเจ คุณทำได้ไหมล่ะ <laughs> เราต้องมาฝึกงูให้มากินเจ ซึ่งพวกเลี้ยงงูทั้งหลายแหละเขาก็ไม่ไม่มีใครเลี้ยงงูด้วยการกินเจแล้วเขาก็ไปเอาเนื้อสัตว์ สัตว์ตายสัตว์อะไรก็แล้วแต่สัตว์เป็นตามใจเขาเถอะ เราไม่พูดไปยาวแล้วเพราะเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ มันมันมันผิด นะมันไปทำอย่างนั้นมันไม่ได้ ทีนี้พวกอีกพวกหนึ่งคือพวกที่มีความรู้แล้ว นะอันนี้เป็นละลาบละลวงวิบากเขาไม่ได้ มันว่าไปมันก็ไปอยู่ในระดับของเดรัจฉานทีนี้คนนี่แหละ ที่ยังเป็นเดรัจฉานอยู่ก็ในเดียวกันกับสัตว์เดรัจฉานที่ยังติดตัวตนตัวกูของกูมาแย่งเขียดจากปากกูนี่กูจองเวรจองกรรมก็ต้องใช่ แต่คนอีกระดับหนึ่ง พอเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่อย่าไปรังแกกันนี่มันชีวิตนี่มันสัตว์มันอะไรอะไรด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น เราก็เตือนกันช่วยกัน ให้เขาอย่าไปสร้างวิบากอีกคนที่มีภูมิธรรมระดับนี้ช่วยกันได้ เตือนกันได้บอกกันได้ แต่ถ้าไปเตือนกันบอกกันสำหรับคนที่มันไม่มีภูมิรู้มันเหมือนกับเดรัจฉาน ขออภัยชาวเทวนิยม ที่เขาไม่ได้ทราบซึ้งถึงเรื่องของกรรมวิบาก การจะฆ่ากันไปฆ่ากันมาเขาไม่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 กลัว ไม่กลัววิบากกรรมที่จะย้อนไปอีกกี่ชาติกี่ชาติเขาไม่รู้เรื่อง เขาก็จะมันบอกว่าเหมือนงู มาฆ่าฆ่ากินเขียดฆ่าจะกัดแกไปแย่งเขียดจะฆ่าฆ่าก็จะกัดแกตาย เขาก็จะอาฆาตมาตร้ายเรายิ่งเป็นคนยิ่งมีความอาฆาตมาตร้ายซับซ้อน จัดจ้านกว่าเดรัจฉานอีก เดรัจฉานมันแรงเท่านั้นเองมันจัดจ้านจัดจ้านมัน มันจองเวรจองกรรมแรงแต่มันไม่ซับซ้อนลึกซึ้งซับซ้อนเหมือนคน คนมันฆ่ากันด้วยเลือดเย็นก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันมีกลเม็ดมีอะไรต่างๆเยอะ ไอ้นี่ก็ละเอียดละออนะก็ไม่ขอขยายความต่อ เพราะงั้นในเรื่องของกรรมวิบากจึงเป็นเรื่องอจินไตย ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นเรื่องที่ โอ้ซับซ้อนมากมายอธิบายกันไม่หวัดไม่ไหวนะ อันนี้ก็ถามว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาจะมาเล่นงานหรือไม่ก็นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรก็คือระหว่าง คู่ ของผู้ที่ทำวิบากแก่กันและกัน เรารู้ เราก็ เลิก เพราะอย่างนั้นจะเหลือเขาไม่รู้เขาก็ตบมือข้างเดียวก็ไม่มีอะไรนานไม่มีอะไรมาก นะแต่ถ้าเขาเขารู้ด้วยเราก็ให้เขารู้ด้วยอ่าก็ต่างคนต่างรู้อย่าไปสร้างกรรมสร้างวิบากอะไรกัน เป็นคู่กรรมคู่วิบากกันไปอีกกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่หมดโดยเฉพาะตั้งแต่การฆ่ากัน หรือแม้แต่การรักกันก็ตาม มาเป็นผู้ที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นผู้ที่มีประโยชน์แก่กันและกันอย่างนี้สูงส่งกว่าที่จะไป ทั้งรักทั้งชัง มันก็อยู่แค่สุรพลสมบัติเจริญเท่านั้นเอง นะสิบหกปีแห่งความหลังเท่านั้น ทั้งรักทั้งชังไม่รู้จักจบจักสิ้นจะได้เรื่องอะไรนะ เพราะงั้นก็เลิกเสีย นะพยายามเรียนรู้สภาพพวกนี้ลึกซึ้งสองมีบางท่านสำนักอื่น พูดว่าการที่เราทำทาน โดยหวังว่าทำแล้วจะได้บุญ ตลอดจนได้โภคทรัพย์ต่างๆนั้น เมื่อทำแล้วตายไปเราจะได้ขึ้นสวรรค์ แต่พอหมดบุญแล้วจะตกต้องตกนรกเนื่องด้วยเพราะบาปจากการทำบุญ และหวังผล ดิฉันเกรงว่าถ้าเช่นนั้นชาวพุทธที่มีความรู้ว่าทำทานแล้วมีอานิสงส์ จึงทำทาน ในที่สุดคงจะตกต้องตกนรก ที่ถามประเด็นนี้นี่ลึกซึ้งมากอาตมาก็อธิบายอธิบายไปหลายทีแล้ว มันคือการรู้เรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพาน คนที่รู้จักอาการของจิตอาการของเจตสิก ที่ยังมีสภาพที่จะต้อง ได้รับผลตอบแทน จิตที่จะต้องได้รับผลตอบแทน มันเป็นพวกทุนนิยม ลงทุนไปแล้วก็จะต้องได้ ทุนคืน ดีไม่ดีได้ เกินทุน เรียกเกินทุนนั้นว่ากำไร มันเป็นความคิดแบบทุนนิยม แต่ความคิดแบบบุญนิยมนั้น เราให้ใครแล้ว ไม่เอาคืน ไม่ต้องการอะไรคืนทำใจในใจให้ให้ไปแล้วศูนย์ เรียกว่าทานในทานสูตรทานในทานสูตร ไม่มีสาเปโค นี่จึงจะเป็น ปัจจัยให้เกิดนิพพาน จึงจะเป็นปัจจัยให้เกิดนิพพาน ถ้าคุณยังมีสาเปโคคุณก็ยังมีภพมีชาติ ต่อเนื่องอยู่ ภพชาติของคุณก็มีแล้ว ยิ่งมี ไม่รู้ยิ่งอวิชชามากขึ้นเป็น ปฏิพัทธ์สัม
ปฏิพัทธ์จิตโต
ปฏิพัทธ์จิตโต ผูกพันกับจิตกับอีกผูกพันกับภพชาติเข้าไปอีก สาเปโคเนี่ยเริ่มมีสภาพมีรูปร่างที่จะต้องมีได้คืนนะ หวังว่าจะมีอะไรอีกได้จากเป็นภพเป็นชาติต่อไว้ ไอ้นี่ ไม่ใช่ภพแล้วเพิ่มละความโง่เพิ่มขึ้น จะต้องมีต้องเป็นต้องได้เป็นภพเป็นชาติเพิ่มเติมกันอีกระดับที่สอง ระดับที่สามนี่สะสมเลยเป็นคลัง สันนิธิ
เปกโค
เรียกว่าคลัง คลังสะสม สันนิธิเปโค เอา ไอ้ที่อยากจะต้องมีความหวังเอาไอ้หวังใส่ถังเออดีเนาะ เอาไอ้หวังใส่ถัง ไม่รู้จักเต็มนี่ สันนิธิเปโค ทานังเทติก็แปลว่าการปฏิบัติ การทานการปฏิบัติการทานจะเอา ไอ้หวังใส่ถังไม่รู้จักเต็ม นี่แหละ เป็นความคิดที่มิจฉาทิฏฐิหนัก ไม่พบจบไม่มีการหมดภพจบชาติได้ ถ้าคนมีความคิดระดับสามนี่หมดทางที่จะไปนิพพาน เพราะว่าเป็นความคิดที่เติมภพ สั่งสมภพสั่งสมชาติ ยิ่งตายไปแล้วจะต้องไปไว้เป็นของฉันเป็นของให้พ่อให้แม่ให้ใครตาใครได้อาศัยกินใช้ หมดความเบาเลยอันนี้ ไม่ต้องอธิบายต่อเลยคนนี้นี่อีกนานกว่าจะรู้ เหตุปัจจัยในการทำใจในใจที่จะไปนิพพาน มันสอนกันพวกสวรรค์พวกที่จะต้องมีแต่สวรรค์สวรรค์ก็คือมีภพมีชาติ แล้วก็สร้าง นิรมานกายภพชาติที่เป็น แดนที่แสนสุขสมที่ดังชมวิหกอะไรไป คือว่าเป็นนิรมานกายว่า คนคนชอบแบบไหนเอาแบบนั้น คนจะชอบรูปสภาพแบบใดขยายความ สร้างภาพสร้างรูปเป็นศิลปินสร้างรูปเหมือนอย่างธรรมกายนี่โอ้สร้างรูปสร้างภาพสร้างอะไรหลอกกันไปหมด มันปั้นอะไรก็ได้คิดอะไรก็ได้ใช่ไหมคิดที่จะเป็นสวรรค์สดสวยงดงามอย่างโน้นอย่างนี้อะไรอะไรมันก็ได้สารพัด ความคิดเอาอะ จะต้องเป็นฟรุ้งฟริ้งสวรรค์ฟรุ้งฟริ้งแบบไหน พิลึกพิลั่นยังไงซับซ้อนยังไงงามงดงามยิ่งใหญ่มโหฬารพันลึกยังไงมันก็ได้ เพราะงั้นการ ทำจิตในจิต ที่ไม่รู้ มันก็คิดเป็นบ้าๆบอๆแบบจิตในจิตที่เป็นอะไรที่เลอะเทอะไปอย่างนั้นน่ะ ได้ตลอดเวลา นะ เพราะการที่จะมาเรียนรู้ธรรมะ ไปนิพพาน ยุคนี้เป็นยุคเสื่อมมากโลกุตระ เพราะงั้นจึงพูดแล้วพูดอีกขยายความแล้วขยายความอีก ก็จะล้างความ โง่ความไม่เข้าใจความไปติดยึดในภพในชาติ ที่มีซับซ้อนมากมาย หลากหลายชนิดและซับซ้อนหนาเปรอะอะไรพวกนี้ ยังยากมากเลย เพราะฉะนั้นผู้ที่ผู้ที่มาศึกษาแล้วสามารถ รู้เข้าใจได้อย่างพวกเรานี่มาได้ นี่ก็เหลือส่วนเนี่ย นอกจากนี้ก็จะมีผู้แสวงหาผู้ที่อคติน้อย ก็ค่อยๆศึกษาก็ค่อยๆตามมา ตอนนี้ก็เป็นแก่นเป็นแกนไปพวกเราเป็นแก่นเป็นแกน ช่วย เป็นหลักให้แก่มนุษยชาติที่จะ ต้องการ นิพพานต้องการธรรมะพระพุทธเจ้าก็ค่อยๆมากันไป นะ เพราะงั้นทุกวันนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้ เต็มไปหมด สอนทานมีแต่ภพชาติ แปลอีกทีก็คือ มีแต่นรก แล้วหลงนรกว่าเป็นสวรรค์ นี่ขยายความนะคือคนเป็นภพชาตินะนรกสวรรค์มันอันเดียวกันคุณไปติดไปยึดว่าจะต้องมีต้องเป็นต้องได้ภพชาตินั่นแหละคือการสั่งสมนรกการสั่งสมสิ่งที่ ควรจะเลิกล้างไปไม่มี เพราะ ศาสนาพุทธไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีสวรรค์ไม่มีนรก ไม่มีตั้งแต่จตุมหาราช ที่ห้ำหั่นกันเหมือนอย่างกับที่เทวนิยมก็ยังฆ่าแกงกันอยู่เนี่ย เขี้ยวยาวหอกดาบนั่นเป็นอาวุธสมัยโบราณ สมัยนี้มัน โอ้โห ยิ่งกว่าปรมาณูแล้วอ่ะ นะ มันฆ่ากันอย่างที่เรียกว่า มันเหมือนยิ่งกว่า พืชยิ่งกว่าสัตว์ยิ่งกว่าพืชที่มันฆ่ากันเฉยเลย นะ ฆ่ากันในชาติตัวเองไม่พอ รับ ใครจะมาสมัครมาเป็นทหาร จ้างมา แล้วมันก็เอากระดาษเปื้อน ชำระ กระดาษชำระหนี้ได้ตามกฎหมายมา จ้างพวกนี้ก็เอาเห็นแก่กระดาษชำระก็มาสมัคร แล้วก็ตายไป อะไรต่างๆพวกตายไปก็ไม่ต้องจ่ายไอ้พวกไม่ตายก็เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ยิ่งว่าเออเองไปเลยไปฆ่ากันแล้วเองตายในฆ่าจะได้ไม่ต้องจ่ายกระดาษชำระซับซ้อนไหม เห็นไหม ใจจืดใจดำอำมหิต เห็นคนเป็น ผักเป็นปลาเป็นสัตว์เป็นพืชอะไร จะทำร้ายจะฆ่าจะแกงอะไรเฉย คือเขาไม่รู้ภาษีภาษาในเรื่องของกรรมวิบากเขาไม่รู้จักชีวะ โดยเฉพาะชีวะในจิตนิยามที่จองเวรจองกรรมกันมีกรรมมีวิบากอะไรกันเขาไม่รู้เรื่องเลย เพราะงั้นทาง คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นยุคเสื่อมของยุคนี้มันจะใกล้กลียุคแล้วมันยิ่งเห็นชัดเจน เพราะเมืองไทยจะเป็นเมืองตัวอย่างของโลกุตตรธรรมเรื่องจิตวิญญาณนี้อีก อาตมาว่าอีกสักร้อยปี ความรู้โลกุตตรธรรมนี้ จะเฟื่องขึ้นไปถึงขั้นระดับ สากลได้เยอะ แต่เดี๋ยวนี้ยังหรอกยัง จะพูดยังไงยังไงก็ยังยากที่เขาจะเข้าใจว่ามันเป็นคุณค่าอันสุดยอดแล้ว ในเรื่องของจิตนิยามในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของการเป็น สัตว์หรือเป็นมนุษย์ เขายังนะเพราะงั้นก็ยังไป มันจะไปบังคับกันก็ไม่ได้แน่นอน เพราะงั้นแม้ที่จะสอนจะแนะนำก็ยังยากมากเลย ยาก ก็ต้องเป็นไปตามสัจจะ เพราะงั้นเราก็ทำสิ่งที่ดีนี่แหละเป็นแก่นแกนเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดนี่เป็นแก่นแกนที่จะ ยืนยันพิสูจน์ให้คนมาพิสูจน์ เพราะว่าศาสนาพุทธเข้าใจเรื่องความตายความเกิด เรื่องของการวนเวียนของการมีชีวะ อยู่ใน ระดับเป็นโพธิสัตว์รู้จักอะไรอะไร มันเป็นเรื่องลึกซึ่งซับซ้อนมากนะ ก็ช่วยกันเท่าที่ช่วยกันได้ นะ คุณสิทธิ์สินพุทธ สุขภูล คำว่าลิงลมอมข้าวพอง ใช้กับฆราวาสได้ไหมครับ หรือว่าต้องใช้กับพระโพธิสัตว์เท่านั้นครับ เออดีอันนี้ดีถามดีตอบ ลิงลมอมข้าวพองเนี่ย ปุถุชน คนทั่วไปเนี่ยยังเป็นลิงลม ที่มัวเมาโลกิยะอยู่ ปุถุชนคนทั่วไปเนี่ย ยังเป็นคนที่มัวเมาอยู่ในโลกิยะอยู่ตลอดไป ยังไม่ได้โลกุตรภูมิเลย เพราะงั้นแม้แค่โสดาบันสกิทาคามี อนาคามี เอาแค่ โสดากับสกิทาก่อน ยังมีภูมิโลกุตระเข้ากระแสมายังไม่ถึงขั้นนิยตะ โสดาสกิทายังไม่ได้ถึงขั้นนิยตะ ที่จะสูงขึ้นไปสู่ที่สุดที่สูง ไม่มีอะไรขีดขั้นจะยังหมุนเวียนลงต่ำลงสูงได้อีกเยอะ แต่ไม่ตกออกจากกระแส ที่จะเป็นอาริยะเท่านั้นโสดาสกิทา แต่จะซับซ้อนตกต่ำตกสูงตกต่ำตกสูงอีกเยอะกว่าจะขั้นถึงขั้นที่สามนิยตะ โสดาปันนะอวินิปาตธรรมนิยตะสัมโพธิปรายณะเพราะฉะนั้นกว่าจะขึ้นขั้นที่สามนิยตะแล้วก็ ขั้นที่สี่ สัมโพธิปรายณะนั้น ก็ยัง บนซับซ้อนอยู่อีกเยอะ ยังเป็นอวินิปาตธรรม เป็นเพียงแต่ไม่ตกเข้าออกนอกกระแสถ้ามีโลกุตรธรรมจริง แต่ถ้าไม่โลกุตรธรรมจริงหลุดออกจากกระแส กระแสโลกุตรธรรมนะ ก็ไปนรกสวรรค์ไปวนเวียนอย่างอีกกี่ชาติต่อกี่ชาติไป แต่พวกที่ได้เข้ากระแสแล้วเนี่ย ชาติจะสั้นลงละ จะเกิดสั้น การเกิดการตายจะ ในชาติของที่เราจะมีจิตนิยาม จะสั้นลงสั้นลงนะ เพราะว่าคนที่เป็นแค่โสดาหรือสกิทานี่ยังไม่มีนิยตะอย่างที่อธิบายแล้ว ก็จะไม่มีภูมิเทวภูมิ หรือว่าธรรมะสอง ยังไม่มีปัญญาที่จะรู้เทวภูมิหรือธรรมะสอง ที่เจโตกับปัญญาซึ่งเป็นของสองเจโตกับปัญญาเป็นสอง ที่ชัดเจนแจ่มแจ้ง ยิ่งสายเจโตก็ยิ่งจะยากและช้ากว่าปัญญา จะรู้รายละเอียดตรงนี้ได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นจึงจะเป็น วิมุตติ จนกระทั่งถึง วิมุตติญาณทัศนะ หรือวิมุตติธรรม ที่เป็นวิชาธรรมของพุทธเจ้าอีก นาน อาจจะช้าจะนานกว่า ทีนี้คำว่าลิงลมอมข้าวพองที่ประเด็นที่คุณศิลป์พูดถามมาเนี่ยฆราวาสเป็นได้ไหมตอบแล้วไม่ได้ ลิงลมอมข้าวพองไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่มีกรอบไม่มีรอบของการที่จะ หลุดพ้นอะไรเลย คุณยังไม่รู้เลยว่าจะต้องไป บางคนก็ยังหนักหน้าอยู่ก็แย่งลาภแย่งยศและก็เห็นว่าเป็นความสุข เป็นลาภเป็นยศ หรือสูงขึ้นไปลาภไม่ ไม่ไม่ไม่แล้วหยาบหยาบไม่แล้วยศก็ไม่ค่อยอันนี้แล้ว ก็จะหลงสรรเสริญหลงสุขไปอีก แต่คนที่ยังติดยศแบกยศอยู่อะไรไตรอยู่ อาจจะลาภลดบ้างแล้วก็อีกนานแค่ยศก็ไม่ใช่จะ ก็ได้บ้างอะลาภก็ได้บ้างแต่ไม่เที่ยง เพราะว่าขั้นหนึ่งลาภยศสรรเสริญสุขสี่เนี่ยมันก็เป็นอีกกรอบ ลาภกับยศนี่มันก็เป็นเรื่องต่ำกว่าสรรเสริญสุขมันก็เป็นนามธรรมสูงขึ้นไปอีก อย่างนี้เป็นต้น บางคนยังแบกยศเบิ่งเบิงเบิ่งเบิงอยู่เนี่ย ยังยังจะวนเวียนวกวนอยู่เนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่มีลาภแต่ซับซ้อน อันนี้ตอบประเด็นนะว่าลิงลมอมข้าวพองนั้น ปุถุชนยังเป็นไม่ได้ เพราะ ปุถุชนยังไม่รู้กรอบของความ หลับความตื่นความหายเมาจากโลกีแค่ลาภแค่ยศแค่สรรเสริญ ยิ่งสุขยิ่งลึก เพราะงั้นแม้หยาบหยาบแค่ลาภแค่ยศก็ยังไม่รู้มันจะไปหายเมาได้ไง ไม่เมา ลิงลมอมข้าวพองหมายความว่าเมา มัวเมาหลงไหลเลอะเทอะอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่จะมีสภาพลิงลมอมข้าวพองนั้นไม่มีความหมายนัยยะสำคัญ เป็นแต่เพียงความหลงเมาไปกับโลกที่มันหลอกอยู่แต่ผู้ที่มีภูมิธรรม สูงแล้วไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจของโลกีนี้แล้วจะไม่ไปจมไปด้วยจะไม่ตกไปเมาไปแล้วก็เลยยิ่งไปกันใหญ่ไม่ จะมีวิบากตามบารมี คนที่ยังมีบารมีน้อยก็อาจจะไปหลงนานหลงหนักหนักหน่อย แต่ก็ฟื้นตัวได้ แต่คนที่ไม่มีบารมี หลงไปแล้วไม่จะฟื้นตัวได้ไปเลย ไปเลยหนักไปเลยหนักไปเลยจมไปเลยหนักไปเลย น่ากลัว เพราะฉะนั้นคำว่าลิงลมอมข้าวพองจึงเป็นผู้ที่มีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป และก็ยังไม่เที่ยง สกิทาก็ยังดีขึ้น ต้องนิยตะต้องอนาคาขึ้นไป จึงจะค่อยยังชั่วถ้าสูงขึ้นไปกว่านั้นก็ยิ่งจะ ไม่มีมากและไม่ เป็นลิงลมอมข้าวพองชั่วครั้งชั่วเดียวชั่วดาว ไม่ง่ายขนาดพระพุทธเจ้ายังมีลิงลมอมข้าวพองโพธิลักษณ์ก็จะต้องมีลิงลมอมข้าวพองก็อธิบายยืนยันความเป็นจริงมาให้ดูแล้วให้ฟังแล้วของพระพุทธเจ้าก็ยังมีตำนานของโพธิลักษณ์ก็มี เพราะฉะนั้นคนที่ยิ่งไม่มีบารมี น่ากลัวไหม อ้าวอย่าไปสร้างเขาอย่าไปหลงเลยโลกิยะนะ